อู้หนาวมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาอัปเดต อากาศอันหนาวเย็นนะครับ อีกแล้วในรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีของประเทศเกาหลีใต้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบ่าวทิวลิปที่เกาหลีใต้นะครับ อากาศ บอกได้เลยว่าโคตรเย็นเลย อุณหภูมิติดลบอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับ ตอนนี้ <coughs> หนาวเย็นขนาดครับ เช้านี้จะมาลองสตาร์ทรถกันนะครับ ว่าอากาศเย็นๆแบบนี้มันสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ เป็นน้ำแข็ง รถยางอ่อนแล้วนี่ รถไม่มีลมหนาวมากเลย เย็น เย็น วอร์มเครื่องก่อนครับ <coughs> วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ อือหือ ติดครับติด ติดง่ายดีอยู่นะครับ เนื่องจากอุณหภูมิติดลบนะครับ รถก็ต้องมาสตาร์ทตอนเช้านะครับ สตาร์ทไว้ทุกวัน ไม่งั้นมันจะสตาร์ทติดยากครับ
솔직히 처음 보는 것도 아니잖아. 나도
จากมีเธอคอยเคียงคู่
엄마 처럼
หนาว อืม
어. 그래서 내가 먼저 헤어지자고 했다. 뭐라?
โอ้โห
뭐라고?
어떻게 그럴 수가 있는데? 어떻게 언니 니를 두고 내가 그 집에 얼마나 잘했는데.
วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ วันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์ หนาวมากเลยนะครับ เดี๋ยว รถเอ้ย วอร์มเครื่องรถก่อนครับ เย็นเย็นนะวันนี้ โรงงานนี้ทำงาน อืม ลืมบอกไปนะฮะ รถพวงมาลัยอยู่ข้างซ้ายมือนะครับ ที่เกาหลีพวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย อู้ยางก็อ่อนเติมลม แดดออกแล้วครับ รถยางอ่อน อู้กองหิมะ กองใหญ่มากครับ อืม นี่ก็หิมะ ยังไม่ละลาย เนี่ย <coughs> โอ้ย หนาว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  เข้าบ้านก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพมีความสุขนะครับ